โอเคបាទនេះគឺជាសកម្មភាពបាទដែលយើងกิน <laughs> ก็นะฮะกินมะขามนะครับข้างบุญเลยนะครับแปดชั้นเลยนะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือพับสดๆเลยนะ โอ้ดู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 โอ้พริกน้ำเกลืออร่อยมาก อืม แซ่บอีหลีอู้ดูปากสิดูปากสิ อู้หูอร่อยไหมจัด อู้ ดูครับน้ำพริกอืม นี่สดๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องสดๆเลยครับคือ
อร่อยจัดอยากกินตั้งต้นนั่นน่ะ
นู่ <laughs> อร่อยจนอยากกินตั้งต้นครับก็เดี๋ยวดูสิลูกครับ เยอะแยะเลยครับลูกครับลูกมะขามครับนี่ที่เดิมนะครับที่เดิมแล้ว อร่อยไหมเจ๊
อืม โอ้ย
อร่อยดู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 ครับนี่คือไม่ใช่ผับตัดตอนครับคือผับสดๆเลยครับ กับน้ำพริก โอ้โห อืม อืม <laughs> เออ อืม อ่ะเดี๋ยวโยมมาน้อง อ่ะจับมือต่อหนึ่งโยมมาดอง
ប្រាជួយខ្ញុំប្រារួចទឹកអុយដៃតឹងចំណាប់
ก็ นะฮะนี่คือ น้ำพริกปลาร้า นะครับ ก็ ทำต่อ เนี่ยสดๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ชัดไหม
ชัดชัดชัด
เนี่ยใส่น้ำพริกไป ใส่น้ำพริกไปพ่อแม่พี่น้องใส่ ใส่น้ำพริกไปนะครับในเตาเฮียนี่ล้วนๆเลย
โอ
อืม้ อืม
โอ้
อืม อืมอืมร้อน อืม อ่าคุยก่อน รอปึ๊บซึมมั้ง
ពេលច្រើនមកអាទុំអាចាស់ក៏ពេកមកលំប្រ មានពេលណាឡើងទៀត
โอ้ย
ដាក់ត្រង់ដាក់កាមេរ៉ាត្រង់អឺនោះបងប្អូនមើលបច្ចការបើថាមិនស្រក់ទៅមើលទេអុយអុយថាអាចចិនក្បាល <laughs> ดู តែចិត្តចិត្តមកចិត្តចិត្តមក
โอ้
ดูดูดูเนี่ย
ហើយចិត្តថៃលោកតារយ
เออ
อืม อืม
โอ้ย โอ้
ไม่ใช่ฮะไม่อ่ะ
โอ้น่า
อืม
น่ากินเนอะ
อืม
តារយ
เนี่ยทอด เนี่ย เนี่ยทอดเพื่อนได้เลยเอาเนี่ย
เนี่ยทอดกะเฮ็ดตึงเมื่อได้ไหน
เครื่อง เริ่มกลมจริงที่อ่ะ สงสารคุณอยู่ข้างหลัง สงสารครับ ผมอยากกินแต่ตอนนี้ยังกินก่อน เออ คุณที่อยู่ข้างหลังเงียบๆก่อนสิ เดี๋ยวจะเก็บให้ใจเย็น กินก่อนเนี่ย
บอกจะบอกอะไรที่ไอ้เนาะอาบน้ำตั้งนานแล้ว
กินก่อนพี่ ดูดูดู ไอ้คุณข้างล่างครับคุณข้างล่างเขาอยากกินด้วยแต่ตอนนี้เรามากินข้าวบุญกับตาเจ็ดก่อน ดูนี่ตัวมันเป็นนะดูดู อืม
อ๋อนี่มันลงไปลงไป
เออ อืมอันนี้ภาพที่สองนะครับพ่อแม่พี่น้อง สดสดพ่อแม่พี่น้องสดสด
เลือดยังเต็มเลยเนี่ย
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้ได้นะ
อ๋อ
อืม โอเค ก็ขออภัยนะครับที่คุณที่ดูนะครับเพราะถึงมันเจริญ อะไรก็ เอ็ดบาทคุณเจริญเนี่ยทอดบาท